HUAWEI MatePad Pro 13.2 นะครับ เขาสามารถใช้ WPS Office ระดับ พี ซี Level ได้ อันนี้คือตัวท็อปมันก็จะได้มีความไหลลื่นแบบนี้นะครับ จอตัวนี้นะครับเป็นระดับ IMAX เลยทีเดียว กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว HUAWEI MatePad Pro 13.2 นะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกับ Mate Series เลยนะครับ Mate เจ็ดสิบ ก็คือเป็น Kirin ที เก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้ต้องขอ disclaimer ก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ Huawei ส่งมาให้เล่นนะครับ แต่ไม่มีผลครับผมมารุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆ ก็คือว่าเขาสามารถใช้ WPS Office ระดับ พี ซี Level ได้ อย่างที่เราบอกไปว่าพอมันเป็นตัวท็อปของ Huawei อ่ะมันเปิดได้หลายหน้าต่างนะครับเนี่ยเวลาพวกสูตรคำนวณอะไรพวกนี้ตัวเลขเยอะๆเลยนะครับอย่างเช่นพวก Excel อย่างเงี้ยดูนะมันกี่แถวเนี่ยแสนสี่พันเอ้ยไม่ใช่ดิล้าน โอ้เยอะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ไหมมันก็จะรวดเร็วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับ WPS Office เวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันก็จะมีสูตร Sigma Integral คือแบบทุกอย่างครับมันสามารถใช้ได้หลายๆคนที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับ พี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวไปก็จะมีคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาหลักๆเนี่ยงานพวกเอกสารเนี่ยมันใช้ได้เหมือน พี ซี นะครับคือไม่ว่าคุณจะ port ไปใช้กับโปรแกรม Microsoft Office หรือ port จาก Microsoft Office เป็นนามสกุลมาเปิดเนี่ยพวกเนี้ยมันใช้ได้แล้วเวลามันเปิดเนี่ยมันจะเปิดได้ทั้งเป็น Word งานเอกสารนะครับเป็นตารางพวกนี้การคำนวณสามารถที่จะใส่พวกคอลัมน์ Data หรือว่าทำเป็นกราฟได้หมดเลยนะครับหรือว่าเราจะเป็นงานนำเสนอแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะทำได้คือมันสามารถที่จะเปิดเปิดเปิดได้เลยอ่ะอ๋อเนี่ยเปิดเป็นอะไรอ่ะ Excel อ่ะเป็นตารางเป็นนำเสนอคือมันสามารถเปิดได้เยอะมากยิ่งเป็นตัวเยอะแรมเยอะชิปเซ็ตที่มันเร็วๆเนี่ยมันก็จะมีความสามารถเปิดได้เร็วกว่าตัวที่มันราคาไม่ไม่ไม่สูงมากนักใครที่ใช้แผ่นสองแผ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนักเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เยอะๆแบบนี้ต้องการความรวดเร็วเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมาดูสเปคกันสักเล็กน้อยนะครับประมาณสามหน้ากระดาษ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นสี Premium Gold นะครับเป็นสีทองมี texture แบบนี้เลยนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบเหมือนกำมะหยี่เลยนะครับต้องบอกเลยว่างานหัวเว่ยเนี่ยดีมากแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดกับปากกาเนี่ยใช้เทคโนโลยี NearLink นะครับก็คือมันสามารถลดพลังงานจากบลูทูธได้เยอะมากนะครับเชื่อมต่อเร็วเสถียรอะไรพวกนี้นะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยพอเชื่อมต่อ NearLink ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถวางตรงไหนก็ได้และมันก็จะสามารถพิมพ์ได้นะครับตรงนู้นตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวฝาหลังของมันเนี่ยมันสามารถหักงอได้แบบนี้นะครับหรือว่าเราจะงอเต็มที่เลยนะครับนี่เต็มที่มันจะเป็นโหมดแบบให้เขียนนะครับก็จะตั้งประมาณนี้นะครับให้เขียนได้มีได้หลายโหมดแล้วผมนอนอยู่โซฟาเนี่ยผมชอบจับมาเล่นที่โซฟาใช่ไหมมันก็จะแบบเปิดออกมาแล้วมันจะแบบนั่งนั่งพิงไม่ได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแบบหักมาเพื่อเพื่อตั้งตรงนี้เข้าใจไหมมันจะเหมือนอะไรมาทิ่มตรงขาเรานะครับมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็ได้แหละมันก็จะใช้ในแง่อื่นดีนะครับอย่างเช่นตั้งบนโต๊ะตั้งดูถอดนู่นถอดนี่แล้วมันก็ดีไซน์มันจะบางนะครับแล้วมันก็จะเบาบางมากนะครับเนี่ยบางมากตรงบงตรงบานเนี่ยทำมาดีหมดเลยนะครับหัวเว่ยซึ่งเดี๋ยวนี้หัวเว่ยแท็บขายดีมากนะครับผมไป ช็อปประจำช็อปเมกะบางนา รุ่นนี้เนี่ยในกล่องเขาจะแถมพวกที่ชงที่ชาร์จมานะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วมากเลย หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอเป็น Flexible โอ แอล อี ดี Paper Matte Display นะครับ สิบสามจุดสอง นิ้วนะครับ ซึ่งขนาดของหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วขอบบางเฉียบเลยอ่ะ คือบางแค่ไหน ถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ คือบางมากนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน nit แต่ว่า หนึ่งพัน nit เนี่ยอย่าลืมนะ มันสะท้อนแสง มันกันแสงได้ดีเห็นไหมเนี่ย แสง นี่คือแสงจากไฟแรงๆนะครับ เนี่ยแล้วเราเปิดแสงแค่นี้ โดยปกติถ้าเป็นจอแก้วเนี่ยเราจะต้องเปิดแบบประมาณเท่านี้เพื่อที่จะสู้แสงของไฟใช่ไหม ต่อให้เราแบบหรี่แสงสุดๆอ่ะเนี่ยมันก็ยังสะท้อนแสงได้ดีอยู่ดีนะครับ หนึ่งพัน nit ก็จริงครับ แต่ว่าพอไปใช้งานจริงๆอ่ะมันตัดแสงได้ดี ฉะนั้นการที่มันไม่ต้องไปดันความสว่างสูงๆเพื่อสู้แสงอย่างไปทำงานในสตาร์บัคแล้วไปเจอพวกกระจกด้านข้างแล้วไปส่องแสงอย่างเงี้ยมันจะทำให้ไม่ต้องเปลืองแบตมากนัก อันนี้คือจุดดีของมันนะครับ พวกจอ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า Ultra พวกนี้มันจะประหยัด พวกความร้อนมันก็จะไม่ได้ขึ้นมากอะไรพวกนี้นะครับ ขอบเขตสีเป็น พี สาม Wide Color Gamut นะครับ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ Vivid ด้วยตัวนี้ แล้วจอตัวนี้นะครับเป็น Flexible โอ แอล อี ดี Paper Matte ระดับ IMAX เลยทีเดียว คือมันจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ความสามารถในการกันแสงสะท้อนเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประสบการณ์การเขียนอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ช่วงสีกว้างเหมาะกับงานวาดมากๆนะครับ และตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Kirin ที เก้าสิบสอง มัน Octa Core นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าตัวนี้เนี่ยเทียบกับ Kirin เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอส เนี่ย มันจะใช้พลังงานได้ดีกว่า คือประหยัดกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อย่างเช่นการอ่านพวกนี้นะครับ คือโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ดูการใช้งานมากกว่า ความลื่นไหลอะไรพวกนี้ ซึ่งชิปเซ็ตของ Kirin ก็ยังมีจุดอ่อนทางด้านการ support หรือการทำงานร่วมกับเกมอยู่เลย แม้ว่าตัวนี้จะไม่มี จี เอ็ม เอส หรือ Google Mobile Service ก็ตามนะ แต่การใช้งานที่จะผ่าน Micro G หรือการใช้งานพวก YouTube YouTube ต่างๆเนี่ย มันทำงานได้แบบ seamless มากขึ้นไร้รอยต่อมากขึ้น มันไม่ต้องไปเข้าผ่านแอปเด้งเป็น สอง แอป สาม แอปนะก็คือสามารถโหลดแล้วกดเข้าไปได้เลย แล้วการทำงานในการโหลดการดูหนังการอะไรพวกนี้นะครับ ก็เท่าๆกับแท็บเล็ตแบตอึดๆทั่วไปเลยนะครับ จะไม่ได้เปลืองพลังงานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้หัวเว่ยพัฒนามาค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับเขาพยายามยืนด้วยตัวของเขาเองให้ได้อะเออแนวคิดผู้นำเขามันค่อนข้างดีนะ แรม สิบสอง Storage ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลเป็นแนวนอนแบบนี้นะ เป็นมุมมองกว้าง เอฟ สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับครับ มันก็จะมีติ่งแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็น auto focus แล้วก็ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ลำโพงเนี่ย หก ตัว ไมค์สี่ ตัว จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นหัวเว่ยซาวแล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับหัวเว่ย Super Charge หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แถมที่ชาร์จมาให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยยังได้แค่ สองจุดสี่ และ ห้า เท่านั้นนะ ยังไม่มี หก หรือ เจ็ด นะ แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดสอง เนี่ยค่อนข้างจะเก่าไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่ใช้แค่ Wi-Fi นะครับ เซนเซอร์ Fingerprint พวกนี้จะอยู่ด้านข้างเครื่องหมดเลยนะครับ ด้านข้างซ้ายตรงนี้นะ ตัวนี้มาพร้อม Harmony โอ เอส สี่จุดสาม นะ บาง ห้าจุดห้า มิล น้ำหนัก ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีระบบระบายความร้อน สาม ดี Heat Dissipation นะครับ เขาบอกว่ามันระบายความร้อนได้ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ และสามารถลดอุณหภูมิได้ถึง สิบ องศา และทำงานในโหมดเต็มประสิทธิภาพได้นานขึ้น แปดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแถบ Huawei มันก็ไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วนะ อันนี้เนี่ยน่าจะทำมาสำหรับการ run อะไรที่แบบใช้งานหนักๆ เรื่องเอกสาร การวาดภาพหลายๆ layer นะครับ การเล่นแอปของ Huawei เนี่ยก็ดาวน์โหลดได้ง่ายๆครับ จากการที่เข้ามาที่ App Gallery เลยอยากได้แอปไหนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับปึ๊บ แล้วก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดหรืออัปเดตได้เลยนะครับ กดใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมี microG ฝังมาให้แล้วนะครับเนี่ยหรือ Google Map ตรงเนี้ยเนี่ยกดใช้ได้เลยนะเนี่ยดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้ได้เลย จุดติมันอยู่ที่บางทีเนี่ยที่เราจะต้องใช้แอปพลิเคชันที่มันเสียเงินนะครับ อย่างผมเนี่ยล็อกอิน Gmail เอาไว้เนาะมันมันก็อยู่ใน Google Play ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้มันต้องโหลดใน App Gallery ไง แต่ว่าส่วนมากแอปที่ผมโหลดเสียเงินจะเป็นแอปพวก test เครื่องต่างๆนานานะครับ พวกแอปต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แอปที่ใช้ได้ทั่วไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละสำหรับผมนะที่มันแบบใช้ได้ปกติเลยแล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะเออเนี่ยเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนะครับแล้วหัวเว่ยเนี่ยทำ layout วางมาเป็นแนวนี้เลย อันเนี้ยเจ๋งเพราะถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นแคบๆนะถ้าเป็นแนวนอนจะเป็นแคบๆสิบหกต่อเก้าอะไรเงี้ยนะครับตัวเนี้ยมันทำมาให้เลยเป็นสี่ต่อสามนะครับแล้วก็แอปจะเป็นแนวนอนบังคับมาให้เลยอัตโนมัตินะครับถ้าถ้าตั้งก็ตั้งแนวตั้งนะครับถ้านอนก็ตั้งแนวนอนแบ่งจงแบ่งจอได้นะครับและที่สำคัญพวกแอปช้อปปิ้งแอปอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นแอป extended ก็คือการขยายเพิ่มด้านข้างขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแคบๆสิบหกต่อเก้าแคบๆอ่ะเวลาเล่นแอปเราก็ต้องเล่นแคบๆอันนี้ดูฮะ เนี่ยความไหลลื่นเนี่ยอันนี้คือตัวท็อปมันก็จะได้มีความไหลลื่นแบบนี้นะครับซึ่งแอปที่ optimize มาให้เข้ากับตัวชิปหรือว่าตัวซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยมันก็ทำได้ลื่นแล้วเมื่อก่อนมันจะมีแบบ lag ๆเนาะถ้าเราเล่น YouTube เล่นอะไรเนี่ยมันก็จะมีการ adaptive ของ refresh rate hertz จอทำให้บางทีเล่นแล้วมันแบบมันไม่ได้ adaptive มาโดยตรงอะแต่นี่เห็นไหมมันก็ลื่นลื่นๆเลยนะครับคือแทบจะทุกแอปที่เราโหลดจาก App Gallery ขึ้นมานะครับเป็นตัวเดียวในตลาดที่เล่นแอปได้สองจอและเป็น extended หมดนะครับแล้วก็ต่อให้ Samsung เนี่ยจะบีบบังคับแอปอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นแอปที่ใช้งานสองหน้าจอเงี้ยประสบการณ์การใช้งานหัวเว่ยจะดีกว่า ผมโหลดแอป Trip มา ผมจะเข้า Trip นะครับ เนี่ยเวลาเรา search หา flight เครื่องบินเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นสองข้างนะครับ แล้วก็กดลิงก์กับ unlink ได้เนี่ย กด unlink ไป มัน optimize เข้ากับแอปได้ค่อนข้างดี แต่ว่าอย่างที่บอกอะบางแอปเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปโหลดแหล่งโหลดของมันอย่างเกมพวกนี้นะครับ บางทีก็จะต้องอาศัยพวก เอ พี เค Pure Play to Search บางบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันมีมาให้ใช้หมดละ แล้วเวลาเราล็อกอินเข้าอ่ะมันจะจดจำ Gmail ของเรา เพราะว่ามันโดนบันทึกไว้ใน microG แล้ว อย่างเนี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็น Gmail ของเราเลยเห็นไหมเนี่ย JONGRAK มันก็เหมือนการใช้แบบเหมือนใช้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ มี GoPaint มาให้ นี่ อันนี้คือแอปวาดภาพระดับมืออาชีพเลยนะครับ คือมันรองรับการใช้น้ำหนักของแรงเนี่ย หนึ่งหมื่น ระดับเลยนะครับสำหรับพวกปากกาพวกเนี้ยเราสามารถที่จะ add on favorite ที่เราจะใช้อ่ะคือจะเอาแบบไหนเป็นเส้นแบบไหนคือเราทำได้หมดในแอปนี้เลยนะ จะให้มันแตกตัวยังไงมันโหดมากครับแอปเนี้ยซึ่งมันก็จะมี ตัวใหญ่ๆของ Huawei เขาจะแถมมาให้นะครับแอปนี้การเขียนดินสอก็ใกล้เคียงกับ iPad แล้วอันนี้อันนี้ผมวาดรูปผมเองนะครับผมวาดเป็นตัวแบบกับอ่าเนี่ยเป็น sketching นะมีดินสอ เอช บี นะครับ สอง บี อย่างเงี้ยอ่าผมเอา สอง บี นะครับสามารถกดเลือก detail ได้ลึกมากนะค่า shape จะเอา texture เป็นแบบไหนเนี่ย texture เราก็สามารถที่จะสเก็ตแบบนี้ได้ไหมฮะน้ำหนักตามนี้เลยนะครับเอียงได้นะครับถ้า Samsung มันจะเอียงไม่ได้ Samsung เป็น pen นะเป็นปากกาจะเขียนได้ตรงๆนะครับตัวนี้จะเป็น pencil คล้ายๆกับ Apple อ่ะแล้ว feeling การเขียนค่อนข้างดีผมว่าใกล้เคียงนะใกล้เคียงแต่อาจจะให้ Apple ดีกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ Huawei Note เช่นเคยนะครับ <laughs> รีวิวเหมือนเดิมทุกอันแต่ว่ามันจะดีตรงที่ประสิทธิภาพมันจะดีกว่าไอตัวรุ่นที่แบบที่มันมีราคาย่อมเยาหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยคือมันก็จะเพิ่มมาเยอะเลยนะครับขอบจอหน้าจอที่ดีขึ้นเวลาเสพการดูหนังลำโพงเนี่ยหกตัวไมค์สี่ตัวคือไมค์ชัดลำโพงมันก็จะดีขึ้นคือมันจะดีขึ้นแบบเป็นเท่าๆตัวตามราคาเขาเลยทีนี้มาเรื่องของการเล่นเกมนะครับเล่นเกมใน อาร์ โอ วี มันได้แค่ สี่สิบห้า frame rate อย่างที่ผมบอกว่าชิปตัวเนี้ยมันไม่ได้เก่งกับการจูนกับเกมอะนะแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันโอเคนะคือเล่นได้ลื่นๆครับเหมือนเล่นหกสิบเฟรมอะทั้งๆที่จริงๆมันเป็นสี่สิบห้าซึ่งจริงสี่สิบห้ามันควรจะแบบมันเหมือนกับมันเกลี่ยเฟรมให้โอเคอะสี่สิบห้าเฟรมก็จริงแต่มันลื่นนะใกล้ๆหกสิบไปแหละสีสันคมชัดดีทัดทัดแบบลื่นเลยนะครับมันเป็นจอด้านเนาะแล้วก็ลำโพงเสียงดีเร้าใจอรรถรสการเล่นเกมเนี่ยเต็มที่ฮะบวกอย่างมันเฟรมไม่ตกนะครับเอฟเฟกต์เยอะแค่ไหนก็ไม่ตกอันเนี้ยพอได้นะครับแล้วก็ พับจี เนี่ยกราฟิกลื่นไหล frame rate หกสิบนะด้วยจอที่มันดีอ่ะตัวเนี้ยมันเห็นศัตรูค่อนข้างง่ายมากครับเลยแล้วก็เล่นได้ลื่นไม่มีกระตุกเลยนะครับแต่มันได้แค่หกสิบไงจริงๆแล้วราคานี่มันควรจะปรับแบบ Ultra เก้าสิบอย่างต่ำอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ได้แค่หกสิบอะชั่วโมงนึงแบตก็ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้กินเท่าที่ควรนะอ่าด้วยจอใหญ่ขนาดนี้นะครับจังหวะสาดกระสุนเนี่ยก็ทำมาได้ดีนะครับลำโพงแยกซ้ายขวาได้โอเคแต่ไม่ถึงขั้นแบบระบุตำแหน่งได้อย่างชัดเจนนะสักประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงฝีเท้าใกล้ไกลทำออกมาชัดนะครับให้ความรู้สึกตื่นเต้นไปกับตัวเกมเพราะว่าลำโพงค่อนข้างจะเยอะแล้วกระหึ่มอุณหภูมิเนี่ยร้อนแค่ช่วงแรกนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะเย็นลงจุดติก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตที่ยังไม่ optimize เข้ากับตัวเกมนะครับซึ่งจริงๆมันควรจะลดน้อยกว่านี้เนาะต่อไป Genshin Impact นะครับกราฟิก หกสิบ เฟรมแล้วก็เกมเนี้ยทำออกมาได้ดีเกินคาดครับเพราะว่าใช้แบตเตอรี่น้อยกว่า พับจี แล้วก็ตอนเข้าต่อสู้มอนเยอะๆเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าเฟรมมันตกอันนี้ feeling นะแล้วก็ภาพสวยลื่นไหลเนียนตานะลำโพงทำออกมาได้ดีให้ความดื่มด่ำกับบรรยากาศในเกมขนาดเล่นเนี่ยถือตัวเครื่องเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันแบบร้อนคือมันอาจจะมีอุ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้ร้อนโดยรวมถือว่าเกมนี้ผ่านเลยนะครับคือถ้าเป็นเกมที่แบบไม่ใช่พวก พับจี อาร์ วี พวกเนี้ยมันจะทำได้ค่อนข้างดีคือมันมันอยู่ที่ตัวเกมด้วยนะว่าจะทำแบบเข้ากับชิปคือผมว่าน่าจะรอต้องอัปเดตแล้วก็จุดตีอย่างหนึ่งคือการอัปเดตนะบางบางคนแบบใช้ Android แล้วมันอัปเดตแต่ว่า Huawei เนี่ยจะเป็นอัปเดตแค่แบบฟีเจอร์ฟังก์ชันขึ้นมานะแต่ก็ถือว่ายังใช้และยัง support แอปได้อยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็การใช้งานกล้องครับตัวนี้ตั้งแต่ MatePad สิบเอ็ด ตัวใหม่อะที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วอะไอตัวนั้นนะทำกล้องมาดีเกินเกินคาดแต่ว่าผมจะบ่นไปกับ gen ที่แล้วที่เป็น Pro ที่กล้องไม่ไม่ work แต่ตอนนี้น่าจะปรับจูนมาแล้วแหละแต่ตอนนี้ทำกล้องออกมาได้ดีเฉยกล้องหน้ากว้างมากนะครับกว้างมากคือตั้งแค่เนี้ยดู กว้างไหม แล้วสีสันนะครับ เหมือนเราใช้โทรศัพท์หัวเว่ยเลยอะพวก Nova สิบสามในพวกนี้คือมันได้อานิสงส์มาเต็มๆ เหมือนกับเขา port อ่าสไตล์กับโทนลงไปกับแท็บเล็ตไปด้วยอะซึ่งกล้องหลงกล้องหลังเนี่ยเหมือนกันเลย ตรงนี้เป็นมืดๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะกดครับ มันจะประมวลผลเห็นไหมมันเก็บมาก่อนแล้วมันจะประมวลผลทีหลังเห็นไหมสว่าง คือสีสันเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ boost สีออกมาได้สวยเหมือนโทรศัพท์หัวเว่ยเลย ใครที่ชอบโทนแนวธรรมชาติ แล้วก็ใสเคลียร์มีความเที่ยงตรง มีความเที่ยงตรงของรูปภาพเนี่ย คือผมว่าเป็นกล้องที่ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เนี่ย แล้วก็ถ่ายถ่ายได้ค่อนข้างเร็ว มีโหมด portrait ให้ใช้นะครับ ปรับ beauty ได้ เนี่ย photo มี ultra wide แปด ล้านนะครับ ซึ่ง ultra wide เนี่ยก็หลีกเลี่ยงการถ่ายแสงน้อยนะมันไม่ค่อย work แต่ว่าถ้ามีแสงอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคอยู่ มันประมวลผลมาโหด เรารู้เลยว่าเซนเซอร์ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ประมวลผลซอฟต์แวร์มาเนี่ยโหด ดูดิ เนี่ยแปลว่ามันไม่ชัด แต่มันประมวลผลมิติภาพมาเนี่ยมันดูแบบมันดูโอเคทีเดียวอะสำหรับตัวนี้มี night mode มาให้ด้วยนะ night mode เนี่ยถ่ายได้แค่เลนส์หลัก แล้วก็ซูมได้ถึงคูณสิบผมว่ารูปภาพเนี่ยเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ คือออกมาธรรมชาติ balance พวกนี้แสงเสริงเนี่ยทำออกมาได้โอเคนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจว่านี่คือแท็บเล็ตแบบ สามหมื่น ไง มันมีมิติภาพนะ มันจะไม่ได้แบบแบนๆ เหมือนแบบ iPad อะไรพวกเนี้ยซัมซุงพวกเนี้ยมันจะถ่ายแบนๆใช่ไหมแต่หัวเว่ยเนี่ยถ่ายมิติ แต่ว่าจุดติก็คือโหมดพวกหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเห็นปะมันยังตัดไม่คมเลยเนี่ยแค่แค่ถ่ายหน้าแล้วเนี่ย แล้วก็อย่างหนึ่งคือกล้องหน้าเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ แต่วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยได้แค่ พันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถปรับเป็น สี่ เค ได้ เอา สี่ เค เสียดายน่าจะให้กล้องหน้า สี่ เค มานิดนึงนะครับ ผมสากว้างแล้วดีแล้วนะครับ แต่ไฟล์วิดีโอก็ดี แต่มันก็จะเป็นแบบเร่งให้คมแบบดิจิตอลอยู่ จะบอกไงมันอยู่กลางๆอ่ะ มันไม่ได้แบบเร่งคมหมดเลยซะทีเดียวนะครับ กล้องหลังเนี่ยได้ สี่ เค แค่เลนส์หลักเลนส์เดียวนะ แบบ สามสิบ frame rate นอกนั้น ultra wide พวกนี้ก็จะได้แค่ Full เอช ดี พอใช้ได้เท่านั้นนะ ultra wide แต่ว่าเลนส์หลักนี่โอเคอยู่นะครับ เรื่องวิดีโอมันน่าจะเหมาะกับการถ่ายเอกสารมากกว่านะครับ ถ่ายอะไรใกล้ๆ product สินค้าอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายนาฬิกาหัวเว่ยนะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมว่าพอมันได้อานิสงส์การประมวลผลจากชิปจากอะไรมา กล้องมันค่อนข้างจะมีมิติอ่ะโอ้โหนาฬิกาเหมือนโดดมาเลยคุณดูดิ คือ gen นี้ทำกล้องมาดีแล้วนะครับทำกล้องมาดีแล้วแต่อาจจะชอบไม่ชอบดูผลงานภาพแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วแท็บเล็ตจอใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะแบบทำออกมาพวกถ่าย product สีตรงๆนะครับประชุมนะเอาไว้แบบเปิดกล้องพวก เอช ดี เอช ดี อาร์ ทำมาดีหมดนะครับในแท็บเล็ตเนี่ยดูดิในภาพที่มีหน้าจอสว่างเยอะๆแล้วฉากหลังมืดๆเงี้ยมันก็ดึงคือเก็บมาแทบจะเหมือนตาจริงเลยกล้องค่อนข้างดีครับนี่กล้องค่อนข้างดีไม่เหมือนตัวที่แล้วเลยโอเคมาสรุปจุดเด่นเลยนะครับคุณภาพฮาร์ดแวร์เนี่ยพรีเมียมมากๆนะลำโพงพวกนี้คือหัวเว่ยเนี่ยใช้ได้นานแน่นอนนะครับคือคุณจับไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเขาอะคุณเอาแบรนด์ตัวไหนก็ได้มาเทียบคุณไปจับที่ที่ช็อปเขาเลยจะรู้สึกว่างานของเขาพรีเมียมมากแล้วมันแน่น layer ที่เขาแบบมาคือมันแน่นมันมัน tough มันแบบแข็งแรงอะมันรู้สึกถึงคุณภาพอะเคสเคิร์ดแถมมาให้นะครับปากการองรับ หมื่น ระดับใช้ในงานมืออาชีพได้เลยนะครับในการสเก็ตพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้งานมืออาชีพแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับคือผมไม่ได้วาดรูประดับมืออาชีพแล้วไปขายงานขนาดนั้นก็ต้องอาศัยแบบข้อมูลจากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พวก ดับเบิลยู พี เอส Office ครับทำงานได้เต็มสูบเต็มรูปแบบนะครับเปิดได้หลายหน้าจอ ตอบโจทย์มัลติมีเดีย แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งคือการเล่นแอปพลิเคชันที่มีประสบการณ์การใช้งานด้านแท็บเล็ตมาโดยตรงเลยนะครับผู้พยายามอัปเดตไล่ตามมาว่าแบบให้มีประสบการณ์การใช้งานเต็มจอเล่นแล้วแบ่งครึ่งหน้าจออะไรพวกนี้ได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือจอมันดีมากครับ มันเป็นระดับ iMac เลยนะ แล้วก็ขอบเขตสีพวกนี้ความเที่ยงตรงความ soft ตาต่างๆเนี่ยจัดมาไม่แพ้ใครเลยนะครับ คือเขาได้มาตรฐานพวกนี้ certificate เต็มไปหมด ข้อติหรือข้อเสียของมันคือการรองรับเกมที่เกมที่ใช้ประจำวันอ่ะอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยมันน่าจะรองรับแต่ว่าบางคนไม่ได้เล่นพวกเกมพวกนี้บนหน้าจอใหญ่ไม่ถนัดเนาะก็ว่ากันไปแต่ว่าเรื่องเกมเนี่ยมันจะต้องไปไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะรองรับเกมไหน แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะพวกแอปพลิเคชันที่เสียตังค์นะครับแล้วก็บางแอปมันจะต้องไปหาแหล่งโหลดนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบสะดวกเป็น Google แต่ว่ามันก็มีหมดอะไปลองเล่นดูที่ศูนย์นะครับไปให้ให้ staff เขาแนะนำดูว่าโหลดแอปอะไรยังไง ซึ่งมันโหลดได้หมดแล้วนะครับตอนนี้มันอาจจะมีแค่บางแอปเท่านั้นนะครับเคสมันเก็บปากกาไม่ได้นี่นี่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับโอเคก็ไปหาลองเล่นกันได้นะครับ ถ้าใครมีข้อดีข้อเสียสามารถเสริมกันได้ด้านล่างนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมไปละครับ สวัสดีครับ
까지 달려 all night 이 무대 위에 vibe. I like it like that over now.